และร้านนี้นะคะก็ชื่อว่าร้าน Cherocco Beach Club ค่ะ ร้านนี้ค่ะพี่พลอยตกแต่งสไตล์โมร็อกโกเลยค่ะเน้นก็ใช้สีขาว สีน้ำตาลค่ะในการตกแต่งร้าน อย่างได้มานั่งเล่นนั่งชิลริมทะเลเนี่ยค่ะพี่พลอย feel good มากๆเลยนะเพราะตอนเย็นนะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกด้วย
แล้วร้านเนี้ยแบร์มีทั้งอาหารซีฟู้ดมีคาเฟ่แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วย
location ของร้านนี้นะคะ ก็อยู่เลียบชายหาดเลยค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ เปิดนะคะทุกวันเลยตั้งแต่ 10โมงครึ่งถึง5ทุ่มครึ่งของทุกๆวันเลยค่ะ ก็มาเมนูแนะนำของทางร้านเลยนะคะ เมนูแรกเลยค่ะ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อบชีสค่ะ แล้วก็เป็นยำสามไข่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเมลอนพาม่าค่ะ ของหนูค่ะเป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ สดใหม่เลย อันนี้ชีสแบบโรยเน้นๆจุกๆเลยค่ะ ความมันของชีสกับความสดของหอยแมลงภู่นี่คือเข้ากันมากพี่พลอยอย่างนัว
อืมอืม ดีมาก สมแล้วที่เกิดมาเป็นยำ ทางร้านนะคะ แนะนำว่าถ้าใครสนใจที่จะมาค่ะ แนะนำว่าให้มาช่วงเวลาเย็นค่ะ จะเหมาะกับช่วงเวลาของการถ่ายรูปจะเห็นวิวพระอาทิตย์ตก แล้วก็เป็น feel แบบว่ามาดื่มมา drink กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ แล้วก็ทางร้านเนี่ยก็จะมีค็อกเทลอะไรอย่างงี้ด้วยบรรยากาศดีมาก หรือว่าเราหาโอกาสมาใหม่ไหมแบร์
ต้องมาค่ะพี่พลอยต้องมาซ้ำร้านนี้คือมารอบเดียวไม่ได้จริงๆค่ะ
ที่ร้านเนี้ยเขามีแบบคาเฟ่ใช่ไหม
อืม
เมนูแนะนำของเขาอะคือ honey toast รสชาติดีมาก
อืม
มันจะมีความแบบกรอบนอกนุ่มใน แล้วพอราดแบบ honey ลงไป่อะ
ฉำๆเลยเนาะพี่พลอย
ถ้ามานะคะ อยากให้ลองมาชิมค่ะ เป็นเมนู signature ของทางร้านค่ะ